สวัสดีครับ ผมปุ้ยธนฤกษ์ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ MUIC Story House Podcast House of Wisdom and Stories we love to share Podcast ที่จะนำความรู้และเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันให้ทุกท่าน สนับสนุนโดย Mahidol University International College
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับพอดแคสต์ในวันนี้ยังเป็นธีมของเรื่องของ สิ่งที่ท่านต้องทำเนาะต้องคิดในช่วงสิ้นปีนี้นะครับครั้งที่แล้วเราพูดกันถึง3โครงการดีๆของทางรัฐบาลนะครับที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านวันนี้ก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งที่ปกติแล้วทุกคนต้องคิดหนักเลยโดยเฉพาะช่วงเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยนะครับนั่นก็คือการทำยังไงนะให้เราเสียภาษีสำหรับรายได้ที่อยู่ในปีนี้น้อยลงนะครับเรียกว่าเป็นการจัดการนะไม่ใช่หลีกเลี่ยงหรืออะไรถูกไหมครับนะครับวันนี้ ก็เหมือนเดิมวันนี้แขกรับเชิญยังเป็นท่านเดิมนะครับก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.เบญจลักษณ์สกุลสิงห์นะครับวันนี้ก็ท่านก็จะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของการลดหย่อนภาษีเป็นหลักเลย นะครับว่ามีรายการไหนบ้างนะครับปกติแล้วบางทีก็เวลาเราไฟล์ ภาษีเนาะภงดเนาะโอ้โห item หลายสิบมากเลยเราก็ไม่เข้าใจบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าไอเนี้ยลดได้ไหมนะครับเราจ่ายอันนี้ไปลดได้ไหมเราลงทุนอันนี้ไปลดได้ไหมบางทีลืมด้วยซ้ำบางทีกลายเป็นว่าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้นด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองฟังกันดูให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะลดหย่อนภาษีอะไรบ้างนะครับขอเชิญอาจารย์เบญจลักษณ์เลยครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการวางแผนภาษีนะคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการวางแผนภาษีเนี่ย เราได้ยินกันบ่อยมากเลย ทำยังไงน่าจะประหยัดภาษีตอนท้ายปี นะคะแต่พอลงมือเข้าจริงๆแล้วมักจะงง ไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้างแล้วมันจะประหยัดตรงไหนได้บ้างนะคะ
ครับ
ดังนั้น เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเวลาเราวางแผนภาษีเนี่ยเรามุ่งเน้นที่จะ ประหยัดภาษีแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะคะเราไม่หลบไม่หลีกไม่เลี่ยงภาษีนะคะเพราะ
อ่า อืม
ภาษีที่เราจ่ายเนี่ยก็นำไปพัฒนาประเทศนี่แหละนะคะแต่ทำยังไงที่เราจะ ประหยัดภาษีที่เรานับเป็นรายจ่ายนะคะจ่ายให้น้อยลงนะคะแล้วก็ได้ประสิทธิภาพนะคะ
อืม อืม
ขออธิบายคร่าวๆอย่างนี้ค่ะเวลาเราจะประหยัดภาษีเนี่ยเราจะเรียกกันว่าลดหย่อนภาษี ดูง่ายๆคิดกันง่ายๆมีด้วยกัน5หมวดหลัก นะคะว่าเวลาเราใช้จ่ายในแต่ละปีเนี่ยนะคะ ถ้ามันเข้าข่าย5หมวดหลักนี้แล้วก็น่าจะ เอาไปลดหย่อนภาษีปลายปีได้นะคะทีนี้เรามาคุยกันว่าแต่ละหมวดนี้มันมีอะไรบ้างนะคะเรามาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังด้วยจะได้พอนึกภาพออกนะคะว่ามันจะไปใช้ได้ไหมนะคะ หมวดแรกเลยค่ะไม่ว่าเราจะเป็นผู้มีรายได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยรัฐบาลให้หักก่อนเลยคือค่าลดหย่อนใช้จ่ายส่วนตัว 60,000 บาทต่อคน
60,000 บาท
ใช่แล้ว
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับฟังอย่างนี้อ๋อ
นะคะปีหนึ่งเนี่ยเราต้องกินใช่ไหมเราต้องบริโภคเพราะฉะนั้นเขาก็ให้ลดก่อนเลย 60,000 บาทต่อคน
คือส่วนตัวผู้เสียภาษีคนนั้น
ส่วนตัวผู้เสียภาษีคนนั้น
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นอยู่กับรายได้ใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นกับเงินเดือนไม่ใช่ไม่ขึ้นกับเงินเดือนไม่ขึ้นกับรายได้นะคะ
คือหักไปเลย 60,000บาท
ค่ะหักไปเลย 60,000 นะคะจะมีรายได้3ล้านหรือจะมีรายได้700,000
โอเค
ก็หักลดหย่อนค่าใช้จ่ายส่วนตัว 60,000 บาทเท่ากัน
อ่าโอเคโอเค
นะคะ ส่วนถัดมาก็คือถ้าแต่งงานนะคะ จดทะเบียน
ต้องมีทะเบียนนะ
ต้องมีทะเบียน
อ่า
นะคะก็สามารถลดหย่อนค่าใช้จ่ายคู่สมรสนะคะแต่ต้องเป็นคู่สมรสที่ไม่มีรายได้นะคะคือไม่ได้ทำงานนั่นแหละ
สมมุติว่าสามีทำงาน
สามีทำงานภรรยาไม่ได้ทำงานใช่แล้วนะคะ
แล้วภรรยาเป็นแม่บ้าน ไม่ได้มีรายได้อะไร
จดทะเบียนสมรสนะคะดังนั้นก็สามารถลดหย่อนค่าใช้จ่ายคู่สมรสได้อีก 60,000 บาท
อ๋อโอเค
นะคะทีนี้ถ้าคู่สมรสคุณมีรายได้ทำงานทั้งคู่เลยทั้งสามีภรรยาส่วนนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
ครับ อืม
นะคะ
สมมติว่าสามีทำงานบริษัท
ถัดมา
ภรรยาขายของออนไลน์และมีรายได้
ถ้ามีรายได้แล้วก็เสียภาษี
เสียภาษี
อันนั้นส่วนนี้
อันนี้ไม่ได้เหมือนกันอ่าโอเคครับ
ไม่ได้ค่ะ
มีอะไรอีกครับ
นะคะเอาเรื่องของลูก นะคะ
อ่าลูกโอ้โหอันนี้อยากรู้มากเลย
เรื่องของลูกอยากรู้มากเลยนะคะก่อนจะมีลูกเอาเรื่องค่าคลอดบุตรก่อนดีไหมคะอาจารย์
อ๋อคลอดเอาต้องคลอดก่อนก่อนจะมีลูกต้องคลอดก่อน
นะคะเพราะต้องคลอดก่อนจะมีลูกนะคะรัฐบาลก็สนับสนุนให้เพิ่มประชากรไทย นะคะ
ครับ
บอกว่าค่าคลอดบุตรเนี่ยคิดเป็นท้องนะคะท้องละ 60,000 บาท นะคะ
ท้องหนึ่งครั้ง
ท้องหนึ่งครั้งค่าคลอดนะคะไม่ใช่ค่าท้องนะคะ
ครับ
ค่าคลอด 60,000 บาท
โอ้ปีนี้ผมได้ใช้ละ
ปีนี้อาจารย์ได้ใช้แล้วนะคะทีนี้ถ้าท้องลูกฝาแฝด
<laughs> ครับ
สมมุติว่าเป็นแฝดสอง
อืม
ต้องคลอดพร้อมกันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็ได้แค่ 60,000 เหมือนกัน
เอาไม่ใช่120,000
ไม่ใช่ 120,000
เป็นคิดเป็นท้อง
ค่าคลอดครั้งละ
อ๋อ
60,000 บาท
ครั้งละจะแฝดสองแฝดสามแฝดสี่
ครั้งละจะแฝดสองแฝดสามแฝดสี่ก็ 60,000 จะคลอดลูกออกมาคนเดียวก็
60,000 ครับ อ่า
60,000 พอคลอดเสร็จแล้วทีนี้ยังไงต้องมีค่าเลี้ยงดูลูก
โอ้โห
นะคะค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะ
ครับ
ลูกชายคนโตของอาจารย์นี่เกิดก่อนปี61ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั้นก็ได้ลดหย่อนแค่ 30,000 บาท
อ๋อ
ต่อปี
เรียกว่าคุณลูกตอนนี้สามารถช่วยพ่อลดค่าใช้จ่ายได้ละ
ลดไป 30,000 พอไหมเนี่ยค่านมค่าขนม
<laughs> อาจจะยังไม่พอแต่อย่างน้อยช่วยได้
ก็คือถือว่ารัฐบาลก็สนับสนุนในการเลี้ยงดูประชากรตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะถ้าเกิดก่อนปี
ครับครับ
2561 ได้ 30,000 นะคะ
30,000ต่อคนหรือเปล่าครับ
ต่อคนค่ะ
30,000ต่อคนครับ
นะคะทีนี้ลูกคนที่สอง ถ้าเกิดก่อนปี61ก็ได้ 30,000 เหมือนกัน
พูดง่ายๆว่าเด็กที่เกิดก่อน
เด็กที่เกิดก่อนปี 61นะคะ
ปี 61 กี่คนก็ตามหลัก
ก็ได้
คนละ 30,000
30,000 ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้ามีลูก หลังปี61คือตั้งแต่ปี61 62 63และปีหน้า64 นะคะอาจารย์ก็จะได้ลดหย่อนคนละ
อืม
60,000 บาทนะคะนั้นตัวเลขที่ใกล้คลอดเนี่ยก็จะได้ 60,000 บาทนะคะ
อ๋อแสดงว่าใครมีบุตรมีลูก
ค่ะ
หลังปี61มานี่
โอ้โชคดีเลย
รัฐบาลช่วยเพิ่มขึ้นโอ้นี่โปรโมทให้มี
เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะโปรโมทให้มี
โปรโมทให้มีประชากรเพิ่มขึ้นจริงๆนะฮะ
สร้างประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอ้ฟังแล้วดีใจมากเลยวันนี้
ทีนี้น่าจะต้องมีลูกกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทีนี้ถัดมาค่ะก็เป็นค่ากตัญญู
อ่า
นะคะลดหย่อนค่าเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะค่ะเลี้ยงดูพ่อแม่พ่อได้
ลดหย่อนค่ากตัญญู
30,000 นะคะเลี้ยงดูแม่ก็ได้อีกคนหนึ่ง 30,000 ถ้าเลี้ยงดูทั้งพ่อและแม่สองคนรวมกันก็ 60,000 บาท
อ
นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพ่อแม่ต้องไม่มีรายได้
ืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีรายได้และยังเสียภาษีอยู่ส่วนนี้เอามาลดหย่อนไม่ได้นะคะ
อ๋อ โอเค
นะคะคุณพ่อคุณแม่บางท่านใช่บางท่านเนี่ยเกษียณแต่ว่ามีบำนาญ
อาจจะเป็นท่านที่เกษียณไปแล้ว อย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ก็ต้องไปคำนวณเพราะว่าถ้าท่านมีรายได้แล้วยังต้องเสียภาษีอยู่
ไม่ได้ อืม
นะคะก็ไม่สามารถจะนำส่วนนี้มาลดหย่อนได้
อืม
นะคะ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ ทีนี้มันก็อาจจะมีประเด็นนิดหน่อยเนื่องจากว่าบางครอบครัวเนี่ยพี่น้องหลายคนนะคะ
เออลดได้ทุกคนไหมครับอย่างนี้
ไม่ใช่พี่ก็ยื่นน้องก็ยื่นน้องคนเล็กก็ยื่นยื่นกันไปหมดเลยซ้ำซ้อนไม่ได้นะคะเพราะเราครอบครัวนี้มีคุณพ่อคุณแม่เพียง2ท่านนะคะแต่อาจจะลูก3คน4คนเนี่ยไม่ใช่ลูกทุกคนเอาไปยื่นกันหมดอันนี้เสียภาษีซ้ำซ้อนค่ะจะมาเรียกค่าลดหย่อนซ้ำซ้อนไม่ได้ต้องตกลงกันก่อนว่าใครจะได้สิทธิ์
อืม อืมต้องคุยกัน
นะคะ คุยกันนะคะเช่นปีนี้พี่คนโตเอาสิทธิ์คุณพ่อไป
อืม
นะคะเอาคุณพ่อไปเลี้ยงดูก็ไปลด 30,000 นะคะปีหน้าก็เวียนสิทธิ์นี้ให้น้องคนรองถัดมา
อืม อ๋อคือเพื่อเท่าเทียม
นะคะ เท่าเทียมกันแบ่งกันไปนะคะซ้ำซ้อนกันไม่ได้
วนกันก็ได้ ก็เป็นเทคนิคที่ดี
เป็นเทคนิคนะคะจะต้องตกลงกันให้ได้นะคะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นหมวด
อันนี้หมวดที่1นะคะหมวดที่1ก็คือเรื่องของภาระส่วนตัวนะคะรวมถึงภาระครอบครัวคนใกล้ตัวเราสามีภรรยาบุตรคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้พิการที่อยู่ในอุปการะนะคะนั่นก็จะเป็นหมวดนี้ดังนั้นเวลาเราจะไปเตรียมเรื่องของการลดหย่อนภาษีนี่ดูเรื่องใกล้ตัวเราก่อนเลยคนในครอบครัวเราก่อนนะคะว่าเราจะได้สิทธิลดหย่อนภาษีตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม ครับ
นะคะ หมวดที่2ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนละนะคะการลงทุนนี่แบ่งด้วยกัน2ประเภทก็คือลงทุนเพื่อตัวเราเองก็คือซื้อความคุ้มครองหรือซื้อประกันนั่นแหละ นะคะแล้วส่วนที่2ก็เป็นการลงทุนเพื่อ ให้มีชีวิตเกษียณอย่างสุขเกษมนะคะหรือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาว
อืม
10 ปีขึ้นไปนะคะนี้เรามาคุยกันง่ายๆเลยว่าเวลาเราซื้อประกันเนี่ยมีประกันอะไรบ้าง
อืม อืม
นะคะที่เราจะได้ประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี
อืม
นะคะ ประกันสังคมเลยค่ะถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะหรือพนักงานรัฐเนี่ยเราก็จะต้องถูกหักประกันสังคมใช่ไหมคะดังนั้นก็ลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงนะคะแต่ไม่เกิน 5,850 บาท ต่อปี
อืม
นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีประกันที่บางท่านเนี่ยทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทีนี้รวมกันแล้วคุณพ่อคุณแม่รวมกันแล้ว ลดหย่อนได้ 15,000 บาท นะคะ ทีนี้มาถึงตัวเราเองบ้างนะคะเราซื้อประกันชีวิตให้ตัวเราเองใช่ไหมคะเช่นประกันบวกสะสมทรัพย์เป็นต้นนะคะ
อืม อืม
อันเนี้ยเอาไปลดได้ 100,000 บาท
อืม
ซื้อเบี้ยประกันสุขภาพให้ตัวเอง
อืม
นะคะ2ก็ลดได้ไม่เกิน 25,000 บาท2รายการนี้รวมแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาท สมมุติว่า พี่ซื้อทั้ง ประกันชีวิตบวกสะสมทรัพย์แล้วก็ซื้อประกันสุขภาพด้วยนะคะ2รายการนี้รวมกันต้องไม่เกิน 100,000 บาท
อื
แต่ถ้าซื้อเพียงรายการเดียวก็จะมีกติกาของเขาเช่นซื้อเบี้ยประกันชีวิตนะได้
ม
100,000 แต่ถ้าซื้อเบี้ยประกันสุขภาพตัวเอง
อื
25,000 นะคะถ้าซื้อ2อย่างต้องไม่เกิน
ม
100,000 รวมกันแล้ว
อืมอืม
นะคะทีนี้ถัดไปหมวดใหญ่นิดนึง หมวดเรื่องของ กึ่งกึ่ง ลงทุนแล้วล่ะ
ครับ
นะคะก็จะเป็นเรื่องของประกันบำนาญนะคะประกันบำนาญก็เหมือนกับว่า เราซื้อเงินบำนาญให้ตัวเองหลังเกษียณนะคะเราอยู่อย่างมีความสุขหลังเกษียณเราไม่ต้องไปกังวลว่าจะเป็นภาระลูกหลานแล้วก็เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าโดยการซื้อประกันบำนาญนะคะประกันบำนาญตัวนี้ เบี้ยประกันบำนาญต้องไม่เกิน 15% ของเงินได้
อืม
นะคะแล้วก็ต้องไม่เกิน 200,000 บาท
อืม
นะคะ กองสำรองเลี้ยงชีพบางบริษัทเขาก็มีให้เนาะใช่ไหมคะอย่างหน่วยงานของเราก็มีกองสำรองเลี้ยงชีพนะคะก็เป็นการลงทุนในระยะยาวเตรียมพร้อมเพื่อให้มีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้ใช้ยามเกษียณนั่นแหละ
อืม
นะคะ
หลายๆคนอาจจะรู้จักกันในชื่อ Provident Fund ด้วยหรือเปล่าครับอืม
ใช่ PVD นะคะ Provident Fund เราหักเงินลงทุน
ก็ คือ เราเจียดเงินมาส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งจากเงินเดือนลงทุนไปแล้วองค์กรก็สนับสนุนให้ส่วนหนึ่ง
แล้วองค์กร อ่า
นะคะ
นะครับ
แล้วก็เงินตัวนี้คาดว่าจะออกดอกออกผลแต่เราจะไม่ได้อะไรในช่วงที่เราทำงานเราจะไปได้ตอน เกษียณ
เกษียณ
ใช่แล้ว
อ๋อก็คือเป็นการ
ออมเพื่อเกษียณ
ออมเงินเพื่อเกษียณนะครับ
ใช่นะคะเช่นเดียวกับกบขนะคะกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็เป็นลักษณะเดียวกันกับกองสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือแม้กระทั่งเงินสงเคราะห์ครูนะคะก็คล้ายๆกันส่วนนี้เราสามารถ
อืม
ลงทุนไปได้ไม่เกิน 500,000 บาท
อืม
นะคะแล้วก็กองที่เรารู้จักกันดีนะคะ หลายๆกองทุนรวมหรือแม้กระทั่งธนาคารพาณิชย์ก็โปรโมทเยอะแยะเลยก็คือกองทุน RMF นะคะก็คือซื้อเพื่อ บำนาญเหมือนกันนะคะไปรับเอาตอน 55 แต่ต้องส่งทุกปีเลยนะคะกอง RMF เนี่ยกองทุน RMF เนี่ยเราก็สามารถ สะสมได้ 30% ของเงินได้นะคะแต่ต้องไม่เกิน 500,000 บาท
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะต่างจากกองสำรองเลี้ยงชีพตรงที่อันนี้เป็นเงินส่วนตัวของเราเอง
อันนี้เป็นเงินเราของเราเองนะไม่มีหน่วยงานไหนสนับสนุนใช่แล้วเป็นการลงทุนนะคะเพื่อซื้อบำนาญให้ตัวเองนะคะแล้วก็
เราอยากจะเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ ครับ
กองถัดมาเป็นน้องใหม่มาตั้งแต่ต้นปีนะคะตัว กองทุนที่เรียกว่า SSF เนี่ยมาแทนกองทุน LTF เดิม
อืมอ๋อไม่มีละ LTF ไม่มีแล้ว
LTF ไม่มีแล้วไม่มีมาตั้งแต่มกราปี 63 นี้แล้วนะคะเปลี่ยนมาเป็น
อ่าครับ
SSF
อืม
นะคะแล้วก็ SSF เนี่ยเราเอามารวมกับเรื่องของหมวดประกันชีวิตและการลงทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่า SSF ตัวใหม่เนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวมากเลยคือ10ปี
อืมอืม
นะคะ นั้นอาจารย์ก็สามารถจะ ลงทุนในกองทุน SSF ได้นะคะ 30% ของเงินได้นะแต่ต้องไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี
อืม
เอามาลดหย่อนภาษี
อืม ก็เรียกว่าเป็นการลงทุนระยะยาว
ใช่
ยาวขึ้นกว่า LTF ละ
โอ้มากเลย10ปีอัพ
เจ้า SSF หรือว่า Super Savings Fund ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
คือยาวขึ้นละมาแทนเลยแทน LTF
ยาวมาก ใช่แล้วใครลงทุนกองนี้ต้องเงินเย็นนะคะถือระยะยาว
ต้องเย็นเลยแหละ 10 ปี
ต้องเย็นนิ่งค่ะระยะยาว10ปี
โอเคโอเคเดี๋ยวคงจะขออนุญาตถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตรงนี้หลังจากนี้นะครับอ่ะเชิญครับ
นะคะ เดี๋ยว ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะแล้วกองสุดท้ายนะคะอาจจะเหมาะสมกับคนที่มีรายได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะก็คือกองทุนการออมแห่งชาติก็คือกอชเนี่ยสะสมแล้วก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 13,200 บาทนะคะคล้ายๆกับกองสำรองเลี้ยงชีพค่ะคือเราลงทุนไปส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มีรัฐบาลสะสมให้อีก หน่อยหนึ่ง นะคะ
อืม
นั้นก็จะมีด้วยกัน5เรื่องด้วยกันนะคะในส่วนของประกันชีวิตและการลงทุนเนี่ยมีประกันบำนาญมีกองสำรองเลี้ยงชีพมี RMF มี SSF แล้วก็กองออมแห่งชาติ5ตัวรวมกันแล้วเนี่ย ต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ
อืม คือหมวดนี้คือหมวดอยู่ในรูปของการลงทุน
หมวดนี้ ในรูปการลงทุนแล้วก็ประกันเนี่ยแหละ
อ่าแต่ว่า
นะคะดังนั้นต้องไม่เกิน 500,000
คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการเสียเงินออกไป เพื่อประกันความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะทางด้านสุขภาพด้านชีวิตอันนี้คือนอกจากจะได้การประกันความเสี่ยงละ
ใช่ อันนี้เป็นหมวดลงทุนละ
ก็ ยังลดภาษีได้ด้วย
ลดภาษีได้ด้วยนะเราลงทุนเรายังได้ลดหย่อนภาษีอีกแต่ต้องเป็นลงทุนระยะยาว
ลดหย่อนภาษีได้ด้วย อ๋อ การลงทุน การลงทุนระยะยาวตรงนี้นอกจากจะทำให้เราได้ดอกได้ผลจากการลงทุนแล้วก็ยังลดภาษีได้ด้วย
ลดภาษีได้ด้วยดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผู้ที่ซื้อกองสำรองเลี้ยงชีพซื้อ RMF ซื้อ SSF เนี่ยจะได้ประโยชน์เรื่องของ ลดหย่อนภาษีในแต่ละปี
อืม
แล้วก็เป็นการออมการลงทุนเพื่อตัวเองในระยะยาวเช่นเพื่อเกษียณอายุเป็นต้น
ครับอืม
นะคะเพราะฉะนั้น มีแต่ได้กับได้
ครับสองเด้ง
นะคะ 2เด้งนะคะอันนี้ก็คือหมวดลดหย่อนภาษีหมวดที่
อ่าโอเค ครับครับ
2นะคะทีนี้ว่าด้วยหมวดที่3เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะคะก็เรื่องของดอกเบี้ยบ้าน
ครับ
นะคะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะปี2ปีที่ผ่านมารัฐบาลก็พูดถึงบ้านหลังแรก
อืม อืม
นะคะถ้าใคร มีการซื้อบ้านหลังแรกนะคะก็จะได้ยังได้ประโยชน์ทางด้านภาษีอยู่ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยบ้านเอามาลดได้ 100,000 บาท
อืม
นะคะถ้าใครเข้ามาตรการในอดีตที่เคยมีบ้านหลังแรก
ซื้อบ้านสมมุติว่าน้องๆที่เพิ่งจบไปไม่นานเนาะอาจจะ4-5 ปีเริ่มคิดอยากมีบ้านอยากมีครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ก็บางทีอาจจะต้องกู้เงิน
ใช่
เนาะแล้วก็ต้องจ่าย
ใช่แล้ว
ทุกเดือนทุกเดือนจ่ายให้แบงก์ไป
ใช่
แล้ว
นะก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาแล้วก็ดูซิว่าดอกเบี้ยปีนั้นน่ะเราต้องจ่ายเท่าไหร่
ก็ เฉพาะดอกเบี้ยใช่ไหมครับเพราะปกติเวลาจ่ายผ่อนบ้านเนี่ย
เฉพาะดอกเบี้ยค่ะเฉพาะดอกเบี้ย เวลาเราจ่ายมันเป็นต้นบวกดอก
ต้นบวกดอก
เราก็ต้องมาตีความให้ได้ว่าดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยบ้านเนี่ย
แต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่รวมแล้ว 1 ปีต้องไม่เกิน
รวมกัน
100,000 บาทนะเอามาลดภาษีได้
อ๋อ โอเคโอเคครับ
นะคะ ถัดมาก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลกำลังเชิญชวนให้ทุกคนใช้
อืม อืม
นะคะเราคุยกันไปใน episode แรกก็คือโครงการช็อปดีมีคืน
อ๋อก็คือมาอยู่ตรงนี้แหละ
นะคะ ใช่แล้ว
เวลาลดภาษีใช้จ่ายไม่เกินจริงไม่เกินสามหมื่นบาท
ค่ะไม่เกิน 30,000 บาทแล้วก็มาลดภาษีตามขั้นภาษีเนี่ยจำได้ไหมเราช็อปนะไม่เกิน
ลดได้ไม่เกินสามหมื่นบาท อ่า
30,000 บาทนะคะแต่ว่าการลดภาษีเนี่ยเอามาลดตามขั้นของภาษีที่แต่ละคน ต้องเสียซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนื่องจากฐานรายได้เรามีไม่เท่ากัน
ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือถ้าเสียที่15%แล้วช็อปถึง30,000
นะคะ
บาทก็จะ
4,500
save ตรงเนี้ย4,500 บาทละ
4,500 บาทใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะส่วนมาตรการคนละครึ่งไม่เกี่ยวกับหมวดที่3นี้นะคะเพราะว่าได้ผลประโยชน์ไปณวันที่ซื้อเลย
อ่า ครับ อื
เพราะฉะนั้นเฉพาะช็อปดีมีคืนเท่านั้นที่จะมาใช้ในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจ
ม อืมผลมันจะมาเห็นตอนที่ทำภาษีนี่แหละ
มาเห็นตอนนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ทีนี้หมวดถัดไปก็คือเรื่องของการบริจาคตอบแทนสังคม
ครับ
นะคะก็มันมีอย่างนี้ค่ะปกติเนี่ยรัฐบาลมองว่าเวลาเราบริจาคสาธารณกุศลเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถเดินไปได้โดยไม่ต้องพึ่งพารัฐเพียงฝ่ายเดียว
ครับ
นะคะถ้าเราบริจาคให้วัดนะคะให้มูลนิธินะคะเราลดหย่อนได้ไม่เกิน 10% ของเงินได้
อื
นะคะทีนี้
ม
ถ้าเราบริจาคให้กับโรงเรียน
ครับ
รัฐบาลนะคะ
รัฐบาล
ต้องอยู่ในกำกับนะคะโรงเรียนมหาวิทยาลัยรัฐแล้วก็โรงพยาบาลของรัฐ
ครับ
นะคะ ลดหย่อนได้ต้อง2เท่านะ ของเงินที่บริจาคไปแต่ต้องไม่เกิน
อืม
10% ของเงินได้
อืม
นะคะอาจารย์บริจาค
คือการบริจาค
2,000 บาท ให้กับมหาวิทยาลัยมหิดล
อืม
หรือโรงพยาบาลของรัฐเช่นโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นต้น
ครับ
อาจารย์ได้ลดหย่อนถึง2เท่าของเงินบริจาคเลยนะคะ
คือเอายอดสองเท่าของที่บริจาคไปมาลดหย่อนได้
ใช่แล้ว ถูกต้อง
อ๋อโอเค
บริจาค 2,000 ได้ลดหย่อน 4,000 บาท
ครับ
แต่ทางนี้ทางนั้นต้องไม่เกิน 10% ของเงินได้พึงประเมิน
อืมโอเคโอเค
นะคะ ถัดมาหมวดสุดท้ายอาจจะไม่ค่อยมีคนบริจาคเท่าไหร่ นะคะ
<laughs>
ก็คือเรื่องของบริจาคให้แก่พรรคการเมืองตอนนี้ก็กำหนดไว้ว่าบริจาคได้แต่ต้องไม่เกิน 10,000 บาทแล้วก็เอามาลดได้มาลดหย่อนภาษีได้
อ่า
นะคะ
โอเค
คือบริจาคเกินกว่านั้นได้ไหมก็คงจะได้แต่เอามาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 10,000 บาท
ครับ
นะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นห้าหมวดเนาะ
ใช่5หมวดหลัก
ที่อาจจะช่วยให้เรา คิดแล้วก็วางแผนก่อนเพราะรู้สึกรายการที่ใช้หาจริงๆแล้วถ้าดูเยอะมาก
ใช่แล้ว
ก็เยอะเลยแหละ
ใช่ คือถ้าเราดูตามแบบฟอร์มของภงด90หรือภงด91เราก็จะงงไปหมดเลยว่า เดี๋ยวมีค่าลดหย่อนเดี๋ยวมีอะไรปรากฏขึ้นมาเต็มไปหมด
ครับ
นะคะทีนี้ถ้าเราจัดหมวดความคิดซะมันก็จะง่ายขึ้นในการที่เราจะวางแผนภาษีตั้งแต่ต้นปีกันไปเลยหรือจริงๆตอนนี้เราอยู่ประมาณใกล้ๆท้ายปีแล้วก็ยังไม่ได้เสียโอกาสอะไรเลยนะคะเราก็ยังลองดูได้ว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่เราอาจจะมาลดหย่อนภาษีได้นะคะเรายังมีหมวดค่าใช้จ่ายและภาระส่วนตัวเรามีค่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เราอาจจะยังไม่เคยคิดเลยก็เอามาใช้ได้เป็นต้น
อืม อืม อืมอืมคือส่วนใหญ่คนที่มีรายได้แล้วต้องเสียภาษีจะมาคิดเรื่องเสียภาษีกันตอนท้ายๆ
นะคะ ท้ายปีใช่
ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วจริงๆสามารถคิดตั้งแต่ต้นปีได้เลย
โอ้ถ้าเป็นไปได้ควรคิดตั้งแต่ต้นปีเลยเพราะเราใช้ประโยคว่าวางแผน
ถูกไหมฮะ อ่า
นะคะวางแผนเพื่อประหยัดภาษีก็ควรวางแผนแต่เนิ่นๆเนาะ
อ่า
นะคะ
บางอย่างอย่างเช่นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ก็จะได้คุยกับพี่น้อง
ใช่แล้ว
ว่าใครจะเป็นคนได้สิทธิ์ตรงนี้ไปปีนี้
ปีนี้ใครจะได้สิทธิ์ตรงนี้นะคะและปีถัดไปจะเป็นใครนะคะ
ครับหรือว่าอย่างเรื่องการลงทุนเนาะ
ใช่แล้ว
ก็มาซื้อกันปลายปลายปีเนี่ยราคากองทุนอาจจะสูงกว่าต้นปีนะ
โอ้บางทีกองทุนแพงนะใช่นะคะ
อ่า โอเค นะครับก็เป็นทริคที่ดีนะฮะว่าอย่ามาคิดกันตอนท้ายซะทีเดียวเนาะ
ค่ะโดยเฉพาะกองทุนนะคะขอเน้นเลยว่าการซื้อกองทุนรวมเพื่อจะไปประหยัดภาษีเนี่ยควรจะซื้อตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแล้วก็อาจจะอาศัยจังหวะของตลาด
อืม
นะคะช่วงไหนตลาดที่ดูซึมๆสักหน่อยนึงเนี่ยนะคะราคากองทุนก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันงั้นก็จะเป็นประโยชน์ที่เราสามารถจะซื้อกองทุนได้ในราคาที่ไม่แพงนะคะ อีกอย่างก็คือว่าหลายท่านก็อาจจะใช้วิธี ทยอยสะสม หรือทยอยลงทุนนะคะหรือลงทุนเท่าๆกันในทุกๆเดือนในกรณีของ RMF เป็นต้นนะคะซึ่งก็เป็นวิธีที่ดีนะคะที่เราเรียกว่าวิธี Dollar Cost Average นั่นเองนะคะ
คือซื้อทุกเดือนเลย
ซื้อทุกเดือนเลยเท่าๆกันเช่น
สูงบ้างถูกบ้าง
ถูกซื้อแพงบ้างซื้อถูกบ้างแล้วแต่ช่วงจังหวะเวลานะเวลานั้นแต่ทำให้เราไม่ลืม
ไม่ลืมโอเค
แล้วก็มีวินัยในการลงทุน
ซึ่งเฉลี่ยออกมาก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เราโอเคแหละ
โอเคดีกว่าตลาดแต่ต้องดูในระยะที่เกิน7ปีขึ้นไป
นะครับ นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น การลงทุนระยะยาวเนี่ยตามสถิติน่าจะให้ผลบวกมากกว่าผลลบเนาะ
ใช่แล้วใช่
ใช่ไหมฮะ นะครับซึ่งอันนี้ก็ว่ากันเรื่องถึง10 ปีเลย
10 ปีค่ะ
นะครับนะครับ อันนี้ อาจจะเจาะลึกลงนิดนึงตอนนี้รู้แล้วว่าเรามี5หมวด 5หมวดแล้วก็ในแต่ละหมวดมี item หลากหลายมากเลยนะครับที่สามารถทำให้เราเอาไปลดหย่อนได้คือจ่ายออกไปแล้วเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยากจะเจาะลึกลงมานิดนึงในส่วนของกองทุน
อ๋อกองทุน
นะครับในกองทุนมันมีตัวย่อเยอะ
เฉพาะหมวดที่เอามาใช้ใช่ไหมคะหมวดที่เอามาใช้เรื่องของภาษีใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อก็มีสองตัวเนอะใช่ไหมอ่า
ใช่ครับใช่ครับกองทุน ครับครับครับกองทุนพวกนี้ก็คือชื่อย่อมันเยอะมากเลยนะฮะอาจจะลองถามนิดนึงว่าเอ๊ะแต่ละอันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ถ้าจะซื้อได้กันได้ที่ไหนบ้างอ่ะ
<laughs> ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่าง SSF เนี่ยกับ LTF ต่างกันยังไงนะครับ
อ๋อ ปีที่แล้วเรายังซื้อ LTF กันอยู่เลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ LTF ก็หลักๆก็จะไปลงทุนใน สินทรัพย์หลายประเภทตั้งแต่หุ้นนะคะหุ้นกู้ก็มีนะคะแล้วก็ทองคำก็มีนะคะหรือไปลงทุนในหลักทรัพย์ ต่างประเทศก็มี นะคะ SSF ที่มาใหม่เหมือนกันเลยค่ะในเรื่องของหลักการลงทุน ซื้อหุ้น ทอง นะคะแล้วก็หลักทรัพย์อื่นๆเหมือนกันกับ LTF นะคะต่างอยู่หน่อยนึงตรงที่ว่า LTF เนี่ยมัน maximum ที่7ปีใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ SSF maximum ที่10ปี
คือต้องอยู่ในนั้น
ต้องซื้อแล้วก็ถืออยู่ในนั้น10ปี
ห้ามถอนออก
ห้ามถอนออกเพราะถ้าถอนออกเนี่ยเราไม่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีแถมถูกทำโทษย้อนหลังคืนภาษีที่ได้ประโยชน์ไปด้วย
ก็คือไอ้ที่เราได้ลดหย่อน
นั่นแหละ
เราต้องจ่ายกลับเข้าไปเหมือนเดิมเพราะเราดันไปผิดกฎเขา
จะต้องจ่ายกลับเข้าไปเหมือนเดิม ใช่แล้วนะคะ
อ่า
ข้อดีของ LTF และ SSF ที่มันมีเหมือนกันก็คือปีไหนเนี่ยที่เรามีรายได้มาก นะเราก็ไปซื้อ LTF หรือตอนนี้เรามาใช้คำว่า SSF นะคะก็ซื้อปีนั้นมาก
คือไม่ใช่ภาระผูกพันต้องจ่ายทุกปี
ไม่ใช่ภาระผูกพันต้องจ่ายทุกปีนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อติดต่อหรือต่อเนื่องกันทุกปีนะคะซื้อปีนี้ปีหน้าจะเว้นก็ได้
ปีที่อาจจะมีรายได้มากหน่อย
ปีไหนรายได้มากก็ซื้อ
อ่าครับ
นะคะ ไม่เหมือนกับ RMF ถูกไหมฮะ RMF เนี่ยซื้อแล้วก็ต้องซื้อต่อเนื่องไปทุกๆปีจนกระทั่งอายุ55 นะคะแต่
อืม อื ม
SSF ซื้อเฉพาะปีที่เราอยากจะเอาไปลดหย่อนภาษีเยอะๆนะคะแต่กติกาอย่าลืมว่า
ครับ
ซื้อปุ๊บถอนไม่ได้นะคะรอไป 10 ปี
จนกว่าจะ 10 ปี ครับ
นะคะ
ส่วน RMF เนี่ยเราไม่ได้พูดกันถึง10ปีถูกไหมฮะ
RMF นี่มันแล้วแต่นะคะต้อง
ครับ
ผู้ซื้อต้องมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์นะคะถึงจะมีสิทธิ์ถอนหรือขายกองทุนนั้นออกไป
สมมุติว่าผมน้องมีน้องคนหนึ่ง ทำงานไปสัก5ปีแล้วตอนนี้อายุสัก26 27 ซื้อ RMF
โอ้ถ้าซื้อ RMF ตั้งแต่อายุ 27 ก็จะต้องซื้อทุกปีไปจนถึงอายุ 55 ขั้นต่ำที่ 5,000 บาทต่อปี
ถอนไม่ได้อะไรไม่ได้เลย
ถอนไม่ได้เลย
แล้วต้องซื้อทุกปี
ซื้อทุกปีขั้นต่ำที่ 5,000 บาท
อ๋อ ครับ
นะคะ
ครับครับก็จะต่างกัน
ก็จะ ต่างกันใช่
อันนี้คือเพื่อเกษียณจริงๆเลย
เพื่อเกษียณจริงๆเลยต้องใส่เข้าไปตลอดนะคะก็ต้อง
ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของการที่อยากจะเอาเงินออกด้วยหรือว่าใช้สิทธิประโยชน์จากการลงทุนนั้นด้วยถูกไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
เนาะถ้า SSF ก็10ปี
10 ปีใช่
ถ้า RMF ก็คือ55ขึ้นถึง
อายุ 55 ปีถึงจะมีสิทธิ์ถอนได้นะคะ
จะถอนออกมาได้ อ่า โอเค
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องอายุของ RMF ก็เลยนึกได้ว่า SSF เนี่ยสมมุติอาจารย์อายุ58แล้ว
ครับ
แล้วปีนี้อาจารย์มีรายได้จากการรับโปรเจกต์มากมายเลย
ครับ
นะคะยังซื้อได้นะคะ SSF เนี่ย
ซื้อได้เหรอ
ซื้อได้ค่ะแต่อาจารย์ก็ต้องรอไปอีก10
อืม
ปีกว่าอาจารย์จะสามารถถอนเงินก้อนนั้นได้แปลว่า
คือไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ใช่แล้วนะคะ
อืม โอเคโอ้เพราะว่าตัวย่อเยอะเนาะ
ตัวย่อเยอะใช่
ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าแต่ละอันก็อาจจะไม่เหมาะ
นะ ไม่เหมาะกับเราใช่ค่ะ
กับทุกคน นะครับ
นะคะ
เนาะเพราะฉะนั้นมากน้อยยังไงขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ทางการเงินนะครับหวังว่าเดี๋ยวอาจจะมี
ใช่ค่ะ
episode หน้าที่อาจจะมีคุยกันเรื่องนี้ ลึกๆขึ้นนะครับถูกไหมครับเนาะในเรื่องของเทคนิคทริปการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะ ค่ะ ได้สิได้ค่ะ
เนาะนะครับ
ได้ค่ะค่ะ
ก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าเราได้ประโยชน์เนาะ
ค่ะ
บางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึงน้องๆนะครับที่อาจจะเพิ่งจบกันไปนะครับเพิ่งเรียนจบกันไปแล้วก็อาจจะเป็นปีแรกหรือเป็นช่วงแรกๆที่
ค่ะ เออพวกเด็กๆที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยนะ
ครับ
ซื้อ SSF เนี่ยนะ
ครับ
แล้ววางแผนระยะยาวนี่ก็ใช้ได้นะอาจารย์
อ
เช่นสมืมุติว่าอีก10
ม
ปีนี้กะจะแต่งงานต้อง เก็บตังค์ซื้อบ้านเนี่ย
เออหรือแต่งงานค่าแต่งงานสินสอด
อ่า อ่านะเออมีเป้าหมายระยะยาวอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะมันก็มีประโยชน์มากเลยนะสำหรับพวกที่เป็น
ครับครับ
SSF เนี่ย RMF เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับน้องที่เพิ่งเริ่มทำงานสักเท่าไหร่เพราะว่าเขายังมองไม่เห็นความจำเป็นของเงินก้อนเกษียณอายุ
อ๋อ อ่า ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราออมก่อนเรารวยกว่านะอาจารย์
อื
อืมแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เงินก้อนใหญ่ๆเข้าไป
ม ครับ
เพราะว่าเรามีระยะเวลามากกว่าคนอื่นไง
ครับ
นะคะนั่นก็เป็นประโยชน์ของ
ครับ
RMF แต่ว่าตอนนี้เด็กๆที่เพิ่งเป็น มนุษย์ทำงาน ช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังมองไม่เห็นเรื่องของ
ครับ
RMF
ครับ
นะคะหรือมองไม่เห็นเรื่องของ SSF
ครับ
นะคะแต่จริงๆอยากจะให้มองเห็นเลยแหละนะคะว่าจริงๆการลงทุนในแต่ละประเภทเนี่ยมีประโยชน์กับเขาในระยะยาว
ครับครับ ครับครับ
นะคะแต่เนื่องจากว่ายังเป็นวัยที่ active อยู่ก็เลยอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับ
นะคะ
ครับครับ ก็โหวันนี้ถือว่าได้ประโยชน์เหมือนเดิมนะครับก็มากเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มคิดเลยในเรื่องของการจัดการภาษีหรือว่าประหยัดภาษียังมีเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังมีเวลาค่ะ
อีกเดือนครึ่ง
อีกเดือนครึ่งใช่
ถ้าตัดสินใจจะซื้อกองทุนยังมีเวลานะครับแต่ว่าต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์แล้วก็ลองดูว่าจะลดได้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
ดูแลพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
ดูแลบุตรนะครับลองคิดกันดูนะครับรวมถึง
ใช่แล้วก็เรื่องของประกันด้วยเนาะ
ประกันด้วย
อามีความจำเป็นนะ
นะครับยังทันเรียกว่ายังทันอยู่
ยังทันยังทันค่ะ
นะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการลดหย่อนภาษีเนาะก็คืออย่างที่ว่าก็คือต้องจัดการตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ
ลดความเสี่ยงตัวเองแล้วก็ลงทุนไปอนาคตนะครับอันนี้เป็นหลักการของการเสียภาษีก่อนที่จะมาต้องมาเสียภาษีไปให้รัฐบาลนะครับส่วนนี้ก็จะกลับมาดูแลตัวท่านเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เบญจลักษณ์สกุลสิงห์อีกครั้งนะครับที่มาให้ความรู้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณครับแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ฟังครับ
ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 หมวดการประหยัดภาษี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ลดภาษีในหมวดไหนกันบ้าง ช่วย COMMENT เข้ามาเล่ากันฟังนิดนึงนะครับ หรือมีความรู้ดีๆที่อยากจะถ่ายทอดและแชร์ให้คนอื่นฟัง COMMENT กันมาเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังและติดตามรายการ MUIC Story House Podcast ช่องทางหลักของเรานะครับคือช่องทาง YouTube เพียง search คำว่า MUIC Story House แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวและความรู้ดีๆ ที่จะนำมาแบ่งปันให้ท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ